คอหวยแห่ขอโชคท้าวเวสสุวรรณก่อนวันหวยออก ได้เลขชัด 3 ตัวตรงๆ สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง 3A ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ บรรดาคอหวยนะคะ แห่ขอโชคขอลาภท้าวเวสสุวรรณนะคะ แล้วก็ได้เลขไปลุ้นสมใจนะคะ ที่สำนักงานโครงการสายทานสะพานบุญ ส่งผู้เสียชีวิตฟรีทั่วประเทศนะคะ มีประชาชนบรรดาคนชอบตัวเลขนะคะ เดินทางไปขอพร กราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะคะ แล้วก็ขอโชคกันอย่างคึกคักนะคะ มีชาวบ้านที่มากราบไหว้ขอพรเป็นครั้งแรก ชื่อนางสาวชนทิชานะคะ อายุ 37 ปีนะคะ ได้เล่าว่าเธอมากราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณเป็นครั้งแรกในช่วงปีใหม่ก็ได้ขอพรและก็ไม่ได้บนอะไรไว้ จากนั้นก็ไปเสี่ยงเซียมซี จากนั้นนะคะเซียมซีก็ได้ล่วงลงมา 3 ก้านแล้วก็เป็นตัวเลข 192 นะคะ เธอก็เอาไปหาซื้อลอตเตอรี่ได้จำนวน 4 คู่นะคะ กลับมาแล้วก็เอาดอกกุหลาบ 9 ดอกพร้อมกับผลไม้มาถวายท้าวเวสสุวรรณนะคะ นอกจากนี้นะคะ คนที่ดวงเฮงอีกรายหนึ่งนะคะนำหนังกลางแปลงนะคะ มาฉายแก้บนนะคะ โดยผู้ที่ถูกหวยดังกล่าวนะคะ จ้างหนังกลางแปลงมาฉาย 3 วัน 3 คืนเลยนะคะ ถูกเป็นหลักแสนเลยนะคะ และล่าสุดนะคะ มีคนมาลำแก้บนถวายด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะยังมีการรำแก้บนถวายนะคะ โดยน้องณโมนะคะ อายุ 13 ปีนะคะ ซึ่งได้รางวัลชนะเลิศการประกวดร้องเพลงบทเพลงบ้านเกิดนอนนะคะ กองทัพเรือนะคะ รางวัลเหรียญทองอันดับหนึ่งการแข่งขัน ศิลปหัตถกรรมนักเรียนประเภทเพลงลูกกรุง กระทรวงศึกษาธิการประจำปี 2565 ที่ผ่านมาด้วยนะคะ นี่เลยนะคะลำถวายแล้วน้องก็ได้เสี่ยงเขย่าติ้วนะคะ ได้เลข 421 นะคะ แล้วก็ล้วงไหได้เลข 047 นะคะ นี่เลยนะคะ บรรดาคอหวยฮือฮานะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นี่คือการมาขอพรมาแก้บนท้าวเวสสุวรรณหลังจากให้โชคนะคะ สวัสดีค่ะ